มักโทรศัพท์เครื่องนี้ติ ของแท้กล้องชัดแจ๋วธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ
เงียบกลืนนะ คนมันหล่ออยู่หรอกนะตัวเนาะ
รอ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 ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยลูกใครหลานใครละพ่อรอรอห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้แล้วจะไปโยนทิ้งลงคลอง เหรอตายเลย
จะหล่อแต่ไม่นะ
ไปไหนเนี่ยตอบหน่อยสิจ๊ะ ตอบหน่อยสิจ๊ะ
ที่แน่ๆนี้ ไปเอาเงินให้เธอก่อนใช่ไหม
อ๋อ
มันจะเอา ของเก่าแล้วไปแลกของใหม่เอ้ยไปแลกเงิน ให้เธอ
เอาของใหม่ไปแลกเงินก็ได้เยอะสินี่เอาของเก่าไปแลก
บอก
อืมไม่รู้จะได้สักเท่าไหร่
นี่เราของใครจะขายยังไง
อบตนางัว
โอ้มันมีงัวเนาะถึงว่าเกิดว่าหน้างัวบ่ฮะ อบต
อันนี้
งัวยืนอยู่หน้าสิ
เอ ที เอ็ม ออมสิน
อืมมาค่อย
ของออมสิน ออมแสน กดจนจะกดไม่ออกแล้วก็ ตังก็จะกดไปซื้อของ ไว้ทำบุญวันอังคารวันพระค่ะ ไปซื้ออุปกรณ์มาไว้ทำ ขนมไปวัดไปไม่ได้ไปวัดหรอก ใส่บาตร เพราะว่าพระมาบิณฑบาตอยู่แล้ว นี่แหละ อบตนางัวของเรา เนื้อหมูสดคุณภาพปลอดสาร เร่งเนื้อแดงราคาถูก ข้างทาง ช้า ไปหน่อย เอาทำไปก่อน ให้เหลือคนเดียว นี่ก็ ว่าย ว่าย อะไร
สิมีหยังฉันมาตัวจะมีโอ้ว้ายว้ายโน่มีสั่งอันนั้นติว่าอยู่ผู้เดียวเอ้ย ตุ๊กต๊อกคนเป็นไทยเอามาเนี่ยว่าอย่าง อ่ะ กี่ว่าว่าอย่างเป็นสัง
ไหว้ก็คือทำไม
ว่าสิได้มีหยังสิได้ทำไหม ไป
แล้วไหนตัง
ฮะ
แล้วไหนตัง
เออ
ทำไมมี เอ ที เอ็ม สองใบเลย
เออ
อะไรสีฟ้า
อันนี้เด้ขี้กันง่ายๆคู่มือเนี่ย เฮ้ยจะฟัดเพี้ยเข้าหน้าเด่นให้
หน้าเงินนะ อ้าวตัง ไม่มีสิทธิ์ถือเลยทีนี้
นะโอ้ยจะได้เงินมั้งเถอะ
โอ้ย
อยากได้เงินทำไมโอ้
อยากได้ก็ได้เอามาไว้สหน่อยให้ไปซื้อ ของ ใช้
อยากได้เงินว่างั้นเถอะ
ใช้จนไม่กดจนไม่มีกดไม่ออกแล้วเนี่ย
อยากได้เงิน
กดจะกดไม่ออกแล้วเนี่ย
ดีนะมีเงินเดือนกิน
ดีนะว่ามีเดือนละหกร้อย
ดีนะ
หกร้อยก็จะเก็บไว้
ถ้าทานถูกเป็นไม่นอกวัดสำคัญสำคัญนะ
ไม่รู้ว่า จะมีโอกาสพอจะได้บวชลูกหรือเปล่า
ฮะ
ไม่อยากเก็บเงินเดี๋ยวก็ตายก่อนไม่ได้บวชลูก
เหรอ ใช่เหรอ
อยากเห็นชายพระเหลืองลูก
อืม มันจะไปอยากอะไรเฮ้ยเบียร์มานี่จับแสงโกนผมมุนหัวบูชาพระตุมไตนี่ว่าซื้อมาอะไรแค่ไหนไม่ใช่เหรอ
ก่อน พอ วิกละ
บวชหรอวะ
วิกละพันเดี๋ยว
ภาษีไปจัดอันเจ๊กจีนใหญ่โตพี่สังเอาตามที่มีหรอวะอืม ไปทาให้มันพร้อมผู้ยากเลย
ก็เอาตามที่มีนั่นแหละแล้วมันมีหรือยัง
เออ เอาไอ้เบียร์มานี่แถหัวกูได้ฟรีคิ้วเอาวะ เขายังให้มีใช่ไหมล่ะเออ ผ้าไตรชุดเท่าไหร่อะไรไปเช่าบูชาด้วยซื้อสดดีด้วยไงเอาตามมาสิเออ
อย่างน้อยก็ค่ารถค่าลาให้เขามาให้เขากลับถ้าจะว่ามานี่
แค่นั้น
อย่างน้อยก็มีหม้อแกงข้าวข้าวหม้อแกงหม้ออะไร
อืม
อย่างน้อย
โอ้คือมือฉันมันเกิดทำมาแขนตัวแขนจะให้แล้วของมาหาบ่อย่างขี้กับทางนั้นแหละ
อืม เออก็เท่านั้นแหละ ไม่ต้องมีพิธีรีตองแค่จัดบวชข้าวแกง
มีพีพีได้ตอง
เอ้ ข้าวหม้อแกงหม้อ
อืม
ก็ทำพิธีบวชได้แล้
ผ้าสร้างธงชาติผ้า
ว
ใบบัวเด็ดมาลองตัดผมแก้มเอาภาพเอาแค่นั้นบอก
เออ แค่นั้นแหละยังไม่ได้ต้องการเยอะแยะก็ถึง
นั่นแหละ อืม
ขอวิกละพันเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ขอตั้งสามเดือนสี่เดือนแล้ว
เขาให้มีอยู่กินไปมันมันโอเคเก่งผ่านบ่
ก็ถึงได้ว่านั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวเขาก็จะได้บวชลูก
อืม ไปเป็นวันทะอุ้มมันมังสังญาแล้วกันแหละเบียร์ก็เปิดผมจักความยังก็ได้ มันเด็กน้อยของมือสิมานั่งนอน ก็สิมีเงิน
ไม่มี อันนั้นเดี๋ยวเอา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 ช็อต เอาช็อตแล้วก็ใส่เพลง นี่เอาแค่นี้พอ